เพื่อนๆเคยไหมคะ นอนหลับอยู่ดีๆ ตะคริวก็ถามหา ออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอยู่ดีๆ ตะคริวก็มา ขณะนั่งดูทีวีอยู่บ้านเฉยๆ ก็เป็นตะคริวแบบไม่ทันตั้งตัว สาเหตุของการเกิดตะคริวคืออะไร มีวิธีแก้และวิธีป้องกันอย่างไร ช่วงหน้าครูนาจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ตะคริวหมายถึงอาการหดเกร็งของกล้ามเนื้อจนเป็นก้อนแข็งๆนะคะ และมีอาการเจ็บหรือปวดที่บริเวณดังกล่าวค่ะ เกิดขึ้นแบบฉับพลันเลยโดยที่เราไม่สามารถบังคับได้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้กับกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ แต่กล้ามเนื้อส่วนที่เกิดตะคริวได้บ่อยที่สุดนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อน่องนะคะ รองลงมาก็เป็นกล้ามเนื้อต้นขาเท้าแล้วก็หลังค่ะ สาเหตุของตะคริวไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่พบว่ามีความสัมพันธ์กับปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ 1 คืออายุที่มากขึ้นนะคะ ผู้ที่สูงวัยค่ะ เซลล์ต่างๆในร่างกายเขาจะเสื่อมสภาพลงนะคะ รวมถึงเซลล์กล้ามเนื้อค่ะ มวลกล้ามเนื้อลดลง ดังนั้นผู้สูงอายุจึงมีโอกาสที่จะเป็นตะคริวมากกว่าคนที่อายุน้อยค่ะ ข้อ 2 การนั่งนานๆหรืออยู่ในท่าเดิมเป็นเวลานานๆนะคะทำให้กล้ามเนื้อเกิดความตึงตัว แล้วก็การไหลเวียนของโลหิตไม่ดีค่ะ ก็จะเป็นตะคริวได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 3 คือการใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นมากเกินไปนะคะ กล้ามเนื้อของคนเราเนี่ยเขาจะมีการเกร็งแล้วก็คลายตลอดทั้งวันเลย ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อทำงานมากเกร็งมากจนถึง 100% นะคะ เขาก็จะไม่คลายตัว ซึ่งก็คือตะคริวนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสัมพันธ์กับภาวะต่างๆ เช่น ภาวะตั้งครรภ์ค่ะ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ จะเป็นตะคริวได้บ่อย เพราะว่าระดับแคลเซียมในเลือดต่ำ หรือการไหลเวียนของโลหิตนะคะ ที่ขาไม่สะดวกค่ะ 5 ภาวะขาดน้ำ ดื่มน้ำน้อยหรือเสียเหงื่อมากนะคะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่มีประสิทธิภาพค่ะ กล้ามเนื้อที่ขาดน้ำนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็ง หรือการที่ร่างกายนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว เช่น อยู่กลางแดดร้อนๆนะคะ แล้วเราเดินเข้ามาในห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำทันที ก็จะพบเกิดตะคริวได้บ่อยยิ่งขึ้นค่ะ 6 ภาวะการขาดเกลือแร่นะคะ เช่น โซเดียมนะคะ โพแทสเซียม แมกนีเซียม และแคลเซียม ซึ่งเป็นเกลือแร่ที่มีความสำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะ 7 การรับประทานยาบางอย่างมากเกินไปนะคะ เช่นยาคุมกำเนิดนะคะ ยาลดไขมัน หรือยาขับปัสสาวะเป็นต้นค่ะ 8 กล้ามเนื้อขาดความยืดหยุ่น กล้ามเนื้อที่ตึงนะคะ ก็จะเกิดตะคริวได้ง่ายค่ะ 9 กล้ามเนื้อที่ขาดเลือดนะคะ นักกีฬาหรือคนที่ชอบออกกำลังกายหนักๆ โดยไม่ได้วอร์มอัพนะคะ ทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่เพียงพอ และเกิดตะคริวได้ง่ายค่ะ ถ้าเราเป็นตะคริวนะคะ วิธีแก้คือให้เราเหยียดขาออกไปด้านหน้านะคะ ถ้าเราเป็นตะคริวที่น่องนะคะ เราจะเห็นน่องเนี่ยหดเกร็งเป็นลูกเลยนะคะ แล้วเขาก็จะดึงกล้ามเนื้อหดเข้ามาทำให้ ปลายเท้าของเราชี้เข้ามาแบบนี้นะคะ วิธีคือเราจะต้องค่อยๆยืดกล้ามเนื้อน่องออกด้วยการคอนแทคกล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือฝั่งหน้าแข้งนะคะ ด้วยการค่อยๆกระดกเท้าเข้ามาค่ะ ให้เรากระดกเท้าเข้ามาช้าๆนะคะ การที่เราหดกล้ามเนื้อตรงหน้าแข้งนะคะ เขาก็จะช่วยยืดคลายกล้ามเนื้อบริเวณน่องออกอย่างช้าๆ ทำอย่างช้าๆเบาๆนะคะ ไม่กระชาก หรือเราจะใช้มือช่วยดัดปลายเท้าเข้ามาก็ได้ค่ะ เบาๆนะคะ ถ้าเราทำแรงเนี่ยอาจจะปวดมากขึ้นหรือทำให้กล้ามเนื้อฉีกได้นะคะ ดึงเข้ามาเบาๆค่ะ ค้างไว้ประมาณ 5 วินาทีนะคะ แล้วเราก็คลายนะคะ แล้วเราก็ทำซ้ำค่ะ ทำซ้ำ 5-10 ครั้งนะคะ ถ้าใครอยู่บนเตียงนอนหรือว่าเป็นตอนกลางคืนนะคะ ให้เราเอาหมอนนะมารองเท้ายกเท้าให้สูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาผ้าห่มนะคะ มาคล้องปลายเท้าไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอื้อมไปไม่ถึงหรือว่าเราไม่มีแรงที่จะกระดกนะคะ ก็ให้เอาผ้าห่มคล้องเท้าไว้แล้วดึงปลายเท้าเข้ามาค่ะ เนาะดึงเข้ามาช้าๆเบาๆนะคะ ค้างไว้ 5 วินาที แล้วก็คลายนะคะ แล้วก็ทำซ้ำค่ะ กล้ามเนื้อน่องก็จะค่อยๆคลายออกนะคะ อย่าลืมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆตลอดเวลาด้วยนะคะ ถ้าเราเผลอกั้นหายใจเนี่ย เดี๋ยวกล้ามเนื้อมันก็จะเกร็งมากขึ้นไปอีกเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นที่ต้นขานะคะ ให้เราเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้วยนะคะ เกร็งกล้ามเนื้อต้นขา คอนแทคกล้ามเนื้อหน้าขานะคะ จะช่วยให้กล้ามเนื้อแฮมสตริงเขายืดตัวออกได้นะคะ เราเกร็งกล้ามเนื้อด้วยเนาะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ ทำ 5-10 ครั้ง เขาก็จะเริ่มคลายและตะคริวเริ่มคลาย พอเริ่มคลายแล้วนะคะ ก็ให้เรานวดเขาเล็กน้อยนะคะ นวดด้วยการยกกล้ามเนื้อน่องขึ้นนะคะ บีบนวดเบาๆเนาะ เพื่อเพิ่มกระตุ้นนะคะ เพิ่มการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตมาที่กล้ามเนื้อให้มากขึ้น แล้วเราก็อาจจะลุกขึ้นเดินไปเดินมานะคะ รอบๆสักครู่หนึ่งค่ะ อันนี้เป็นวิธีแก้ไขในขณะที่เราเป็นตะคริวนะคะ แต่ถ้าเราเป็นบ่อยๆเนี่ยเราก็ควรจะหมั่นฝึกบริหารเพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ่อยๆนะคะ เราจะได้เป็นการป้องกันนะคะ เดี๋ยวคุณนาจะสอนโยคะสำหรับยืดเหยียดเป็นการป้องกันนะคะ ให้เราเหยียดขาไปด้านหน้า พยายาม ยืดหลังตรงขึ้นมานะคะ ถ้าใครนั่งแล้วยกหลังล่างขึ้นมาไม่ได้ก็เอาเบาะนะคะ เบาะมาลองก้นไว้ พอลองปุ๊บเชิงกรานเขาจะถูกยกขึ้นนะคะ เราจะ ยืดหลังตรงได้ค่ะ เอามือวางไว้ที่พื้นด้านหลังสะโพกเลยนะคะ แล้วก็ เอนลงไปสบายๆ ยืดหลังไว้เนาะ ให้เราแกว่งขาสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตมาที่ขา หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆสบายๆ ค่ะจากนั้นค่ะเราจะเริ่มบริหารข้อเท้านะคะให้เรากระดกเท้าเข้ามาค่ะหายใจเข้า หายใจออกค่ะพอยเท้าออกไป หายใจเข้าค่ะเฟล็กเท้าเข้ามา หายใจออกค่ะชี้ปลายเท้าออกไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะทำ 5-10 ครั้งนะคะหรือ แล้วแต่เราเลยนะคะทำให้เยอะๆหน่อยก็ดีนะคะ ค่ะต่อไปเราจะหมุนข้อเท้านะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกาสัก5รอบแล้วก็ทวนเข็มอีกสัก5รอบเนาะ เป็นการกระตุ้นน้ำเลี้ยงข้อแล้วก็การไหลเวียนเลือดนะคะมาให้ข้อเท้าแล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆที่ขาของเรา แล้วก็หมุน ทวนกับทิศทางนะคะย้อนศรไป อย่าลืมหายใจนะคะไม่กั้นลมหายใจ ค่ะแล้วเราแกว่งขาอีกทีหนึ่งอีกสักครู่หนึ่งเนาะ ค่ะค่อยๆยกตัวขึ้นมาตั้งตรงเลยนะพับขาขวาเข้ามานะคะฝ่าเท้าขวาอยู่ชิดต้นขาซ้ายเลยค่ะ ให้เราหมุนต้นขานะคะเข้ามาด้านในนะคะแล้วก็กระดกปลายเท้าขึ้นมาค่ะ เราเอา เข็มขัดก็ได้ผ้าขนหนูก็ได้หรือผ้าห่มได้นะคะฝึกบนเตียงนอนได้นะตอนก่อนนอนแล้วก็ตอนเช้าก็ได้นะคะเอามาคล้องจมูกเท้าไว้ค่ะ แล้วก็ ยืดดึงออกมาให้แล้วก็ดึงเข้ามาแล้วก็ยืดหลังขึ้นมาให้หลังตรงนะคะ ขาให้ตรงไว้ถ้าทำได้นะคะอย่าให้เข่างอนะคะพยายามให้ขาตึงเข่าตึง หายใจเข้าค่ะยืดหลังขึ้นยืดอกขึ้นนะคะผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจออก เราจะดึงปลายเท้าเข้ามาหาตัว นะคะเป็นการยืดตั้งแต่ฝ่าเท้าส้นเท้านะคะเอ็นร้อยหวายแล้วก็ด้านหลังต้นขาทั้งหมดเลย ค้างไว้หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ถ้าเราเริ่มรู้สึกผ่อนคลายว่าไม่ตึงจนมากเกินไปนะคะเราจะเริ่มโน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย พอเราโน้มตัวไปด้านหน้าข้อศอกเราเริ่มงอใช่ไหมคะเราก็ขยับมือออกไปนะคะให้แขนตึง และยืดออกไว้ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆยืดหลังไว้นะคะถ้าเกิดว่าเราหลังงอนะเราจะไม่มีความรู้สึกยืดเท่าไหร่นะคะให้เรายืดหลังไว้ ยืดหลัง แอนอกไว้ หลังไม่งอนะคะเปิดอกผ่อนคลายหัวไหล่ ค้างไว้หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ พอเราฝึกไปบ่อยๆนะคะเราก็จะเอื้อมมือมาถึงเท้าได้ถ้าเราเอื้อมมาถึงเราก็ใช้มือจับแทนได้เลยโดยที่หลังไม่งอนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆเขมวหน้าท้องไว้นิดนึงนะ ค่อยๆคลายนะคะ เดินมือกลับเข้ามายกตัวกลับขึ้นมา สูดลมหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะเปลี่ยนข้างนะคะทำอีกข้างหนึ่งเหยียดขาขวาออกไปพับขาซ้ายเข้ามา หมุนต้นขาเข้ามาด้านในกระดกข้อเท้านิ้วชี้ขึ้นไปด้านบนหรือเฟกเข้ามาหาตัวนะคะ เอาอุปกรณ์ที่เรามีเอามาคล้องเท้าไว้ยืดหลังขึ้นยืดอกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่ะดึงปลายเท้าเข้ามา เกร็งต้นขานิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะยืดด้านหลังต้นขาแล้วก็ยืดน่อง หายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลายผ่อนคลายหัวไหล่ไหล่ไม่ยกไม่เกร็ง หายใจเข้า หายใจออกถ้าไหวโน้มมาด้านหน้านิดนึงหลังยังตรงอยู่นะคะ เอื้อมมือไปให้แขนตึง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ขมวท้องนะคะ ถ้าเกิดว่า ไหวละ ไม่ตึงมากแล้วก็เอื้อมมือมาจับเท้าได้เลย ที่สำคัญคือหลังต้องไม่งอนะคะ ค่อยๆคลายค่ะยกตัวกลับขึ้นมานะคะ ปลดเชือกออกเราสามารถทำซ้ำได้นะคะได้บ่อยๆเลยเท่าเวลาที่เรามีนะประกบเท้าเข้ามาหากันนะคะ ดึงเข้ามาให้ใกล้สะโพกเท่าที่เราทำได้นะคะไม่ต้องฝืนจนมากเกินไปค่ะให้เราตีเข่าแป๊บหนึ่งเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะผ่อนคลายค่ะ ค่ะกลับมาตรงกลางค่ะยืดอกยืดหลังขึ้นนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้า โน้มไปในลักษณะที่หลังยังตรงอยู่นะคะเราไม่ใช้วิธีก้มหลังแล้วเอาหน้าผากลงแบบนี้ไม่เอานะคะยืดอกยืดหลังไว้ค่ะแล้วพับตัวลงมาจากข้อต่อสะโพกลงมาได้แค่ไหนแค่นั้น ใครจะเอาอุปกรณ์มาลองแขนไว้ก็ได้นะคะใครอยู่บนที่นอนนะมีหมอนหลายๆก้อนแล้วเอามาลองไว้แบบนี้ได้เลยพยายามยืดหลังไว้แขม่วท้องไว้เอาสะดือลงมา ทุกลมหายใจออกค่ะเราค่อยๆผ่อนเข่าลงมาใกล้พื้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปกดดันร่างกายมากนะคะได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆผ่อนคลาย ค่อยๆคลายนะคะยกตัวกลับขึ้นมาค่ะหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ถ้าง่ายๆแค่นี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อรอบๆขานะคะ เราก็จะไม่เป็นตะคริวได้ง่ายขึ้นนะคะถ้าเราทำบนเตียงนอนนะคะเดี๋ยวคุณนาฝากอีกท่าหนึ่งนะคะ ท่านี้คุณนาก็สอนบ่อยๆเลยเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังที่ง่ายแล้วก็ได้ผลแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้ฝึกใหม่นะ ก็ให้นอนหงายลงไปเลยค่ะ ทำบนเตียงนอนได้นะคะ งอเข่าเข้ามาก่อนทีละข้างนะคะเอา ผ้าห่มก็ได้นะคะถ้าเราอยู่บนเตียงนอนเราใช้ผ้าห่มเลยนะเอามาคล้องเท้าไว้นะคะแล้วเรายืดขาขึ้นไปค่ะ ยืดขึ้นไปให้ขาตึงเลยนะคะใครที่ตึงมากนะคะเราก็ลดลงมาต่ำลงไม่ต้องสูงถ้ายิ่งสูงก็ยิ่งตึงนะคะใครตึงมากก็ลดลงมาต่ำๆแค่นี้ หายใจเข้านะคะหายใจออกเราจะดึงปลายเท้าเข้ามาเนาะแค่นี้เราก็จะรู้สึกตึงที่ส้นเท้าน่องนะคะตึงขึ้นมาถึงต้นขา จริงๆเขาก็จะยืดมาถึงด้านหลังสะโพกเลยมาถึงที่ก้นเลยนะคะยิ่งดึงสูงก็จะยิ่งยืดมากขึ้นนะคะเอาเท่าที่เราไหวนะไม่ต้องฝืนมากค่ะ ผ่อนคลายหัวไหล่สบายๆนะคะไม่ต้อง ยืดขึ้นไปแล้วหัวไหล่ยกแบบนี้ไม่เอานะคะผ่อนลงมา วางศอกลงมาใกล้ๆพื้นผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ท่านี้โน้นจะช่วยยืดด้านหลังต้นขาทั้งหมดเลยแก้อาการปวดส้นเท้าคนที่ชอบเป็น รองช้ำนะคะก็ช่วยได้นะคะปวดส้นเท้าเนาะ ช่วยเรื่องปวดหลังปวดสะโพกด้วยนะคะท่านี้ เราลองดึงไปทางซ้ายนะคะ ยืดสะโพกนิดหนึ่ง รู้สึกตึงที่ด้านข้างสะโพกตรงนี้นะคะ ยืดกล้ามเนื้อรอบขารอบสะโพก ได้ประโยชน์ในหลายๆส่วนเลย ใครจะเอาหมอนมารองขาไว้ก็ได้นะคะ ถ้าใครไหวก็วางลงมาที่พื้นเลย ท่านี้นะคะ คุณนาอยากให้สะบักสองข้างวางติดพื้นไว้นะ สะบักอย่าให้ลอย ขาลงมาได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ถ้าลอยอยู่ก็เอาหมอนมารองไว้เนาะ ยกกลับขึ้นมา หายใจเข้าค่ะ หายใจออกไปอีกข้างหนึ่งนะคะ จะได้ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านในด้วยนะ ใครวางลงไปถึงพื้นได้วางไปเลยนะคะ อันนี้คุณอาติดกำแพงนะคะ ใครวางถึงพื้นได้วางไปเลย เอาเท่าที่ได้นะคะ เวลาจะออกจากท่าก็กลับมาตรงกลางก่อน งอเข่าเข้ามา ปลดผ้าออกนะคะ แล้วก็คลาย แล้วก็อย่าลืมทำทั้งสองข้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบเป็นตะคริวบ่อยๆนะคะ หมั่นยืดบ่อยๆนะคะ พอกล้ามเนื้อยืดหยุ่นแล้วนะคะ อะไรมันก็จะดีขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆนะคะ อย่าให้เกิดภาวะขาดน้ำนะคะ ทานผักแล้วก็ผลไม้เยอะๆนะคะ จะได้ไม่ขาดเกลือแร่ที่สำคัญนะคะ กินกล้วยหอมกล้วยน้ำว้ามะเขือเทศนะคะ เพราะว่าเขาจะมีโพแทสเซียมมีแมกนีเซียมสูงเนาะ แล้วก็คนที่ชอบเป็นตะคริวตอนนอนนะคะก็อาจจะดื่มนมอุ่นๆตอนก่อนนอนนะคะ เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายนะคะ ทีนี้พอดื่มแล้วเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งนอนนะคะ เราก็ไปทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย อาจจะไปไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็มายืดเหยียดสักครู่หนึ่งก่อน รอให้ปวดปัสสาวะแล้วจะได้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วเวลาไปนอนนะคะ เราจะได้ไม่ปวดห้องน้ำกลางดึกนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนของคุณที่คุณรู้ว่าเขาชอบมีอาการเป็นตะคริวบ่อยๆนะคะ ฝึกแล้วได้ผลยังไงนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ครูนาฟังบ้างนะคะ จะคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอหรือเข้าไปพูดคุยกันในเพจก็ได้ค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ